สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม Free Fire ราคาถูกสะอาดปลอดภัยไร้การเกรียนสามารถเข้ามาดูได้ที่เพจ ZONE GAME ได้เลยนะครับผม โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ในช่อง ZONE GAME อีกแล้วนะครับผม โอเควันนี้นะครับผมเรามี ID Free Fire มานำเสนอขายอีกแล้วนะครับผมตัวนี้จากตัวที่แล้วที่เราลงไปในราคา 9,999 บาทนะครับวันนี้เรากลับมาขายกันในราคา 3,000 บาทถ้วนนะครับตัวนี้นะครับผมใช่แล้วครับผม 3,000 บาทถ้วนนะครับผมไม่ถูกไม่แพงนะครับผมราคาจับต้องได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรไปจาก ID นี้กันบ้างนะครับผม โอเคอย่างแรกเลยนะครับเราไปดูกันที่โปรไฟล์กันก่อนนะครับผมตัวนี้เลเวล63เนาะแล้วก็ rank Silver 1นะครับผม ต่อไปเป็นโปรไฟล์นะครับผมโซโล่นะครับผมอยู่ที่ 1.89 นะครับ โอเคแล้วก็แบบคู่นะครับผม 2.14 นะครับ แบบทีม 2.82 นะครับผมแล้วก็สถิติการเล่นก็มีประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผมต่อไปเราไปดูกันที่บัตรสร้างห้องกันก่อนนะครับตัวนี้มีบัตรสร้างห้องเหลืออยู่1ใบนะครับผมก็ใครที่อยากเล่นกับเพื่อนๆก็สร้างห้องกันจอยกันได้นะครับผมตัวนี้ นะครับผมไอเทมเสริมเนาะไอเทมเสริมตัวนี้มีตราล่าสังหารอยู่5วัน10ชั่วโมง นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคต่อไปเราไปดูกันที่ตัวละครนะครับผมตัวนี้ ID นี้นะครับผมไม่มีเอล็อกเนาะ เสียดายแอบเสียดายนิดนึงนะครับตัวนี้แต่ว่าตัวละครอื่นๆก็มีทดแทนกันไปเนาะเป็นฮายาโตะตัวนี้นะครับสำหรับตัวละครผู้ชายหลักๆที่เล่น ID นี้ นะครับผมเป็นฮายาโตะเลเวล7นะครับผม เราไปดูกันที่ชุดนะครับผมบอกเลยที่เด็ดมาก นะครับผมเปิดมาเป็นชุดฮิปฮอปตัวนี้นะครับผมที่ตัวละครเราใส่อยู่ นะครับนี่เป็นชุดฮิปฮอปตัวนี้นะครับค่อนข้างหายากแล้วก็เป็น ชุดคาบุกินะครับเป็นเซตคาบุกิครบเซตเหมือนกันตัวนี้ นะครับแล้วก็มีชุดพวกซีซั่น1ด้วยนะครับผมเป็นชุด ซากุระซีซั่น1เนาะ แล้วก็เป็นชุดฟิวชั่นซามูไรนะครับหรือว่าชุดซามูไรนะครับครบเซตเช่นเดียวกันนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้ถือว่าเยอะเลยนะโอเคเดี๋ยวเราลองดูกันทีละส่วนแล้วกันนะครับเรามาที่หมวกกันก่อน นะครับผมหมวกก็มีจะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็หน้ากากนะครับ มีให้เลือกเล่นกันเพียบเลยนะครับผมสำหรับหน้ากากนะครับผมอสูรจันทราอยู่กับเราอีกแล้วนะครับผมโอ้โหอยู่กันทุก ID จริงๆนะครับตัวนี้ นะครับผม <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมมีผ้าปิดปากให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับเสื้อนะครับ ประมาณนี้บอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับชุดนะครับผมแน่นมากๆใครที่ หา ID ทำตัวหลักผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับผม 3,000 บาทนี่ คือเติมเองนี่ก็ไม่ได้เท่านี้อ่ะ นะครับผมต้องลองนะครับแต่ถ้าใครอยากจัดแน่นๆ นะครับเน้น skin ปืนหรือว่าเน้นของเนี่ยไปจัด ID ที่แล้วได้เลยนะครับผมตัวนั้น แน่นแน่นกว่านี้แน่นอนตัวนั้นนะครับผมต้องไปลองดูนะครับส่วนชุดนะครับผมก็มีชุด โจ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับ1ชุดตัวนี้แล้วก็ชุดก็จิเนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผู้ชายนะครับไอเทมก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรเด่นมากนะครับตัวนี้ นะครับคูปองลดราคาอะไรทั่วๆไปเลยนะครับมีบัตรเปลี่ยนชื่อให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับตัวนี้ โอเคต่อไปเราไปดูที่ตัวละครฝั่งผู้หญิงนะครับผมตัวนี้ตัวละครฝั่งผู้หญิงนะครับจะเป็นเคลลี่เนาะเลเวล8เลยนะครับตัวนี้นะครับเราไปดูกันที่ชุดกันก่อน นะครับผมชุดก็เป็น มีซากุระซีซั่น1นะครับเหมือนเดิมนะครับทั้งฝั่งผู้ชายทั้งฝั่งผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นชุดฮิปฮอป เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นหน้ากากตัวนี้ นะครับผม โอเคครบเซตเหมือนกันนะครับชุดนี้ นะครับก็มีประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราดวนทีละส่วนแล้วกันเนาะ โอเคเริ่มจากข้างบนกันก่อนนะครับเป็นหมวกนะครับมีประมาณนี้ นะครับผมต่อไปเป็นหน้ากากนะครับ โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับถือว่าเยอะเลยนะครับผมถ้าใครซื้อไปก็เล่นได้ทั้งฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิง นะครับผมก็มีให้เลือกเล่นกันตามสบายเลยนะครับผมไอดีนี้ 3,000 บาทเท่านั้นผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผม คุ้มมากๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมผมก็ซื้อนะครับไอดีแบบประมาณนี้นะครับมันค่อนข้างคุ้มทีเดียวเลยนะครับ 3,000 บาท นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมรองเท้านะ โอเค นะครับผมแล้วก็ชุดก็มีประมาณนี้ นะครับผม โอเคต่อไปเราไปดูที่สัตว์เลี้ยงกันต่อ นะครับผมตัวนี้มีสัตว์เลี้ยงอยู่3ตัวนะครับผมเป็นแมวสุนัขจิ้งจอกแล้วก็มีแพนด้าเนาะแมวเลเวล6นะครับผมแล้วก็ สุนัขจิ้งจอกเลเวล7มีแพนด้าเลเวล7เนาะตัวนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมต่อไปเราไปดูกันที่ skin กันต่อนะครับเรามาเริ่มจากพื้นหลังกันก่อน นะครับผม ตัวนี้นะครับผมพื้นหลังนะ เดี๋ยวเราเลื่อนดูแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพื้นหลังมี Heroic Season 7 ให้ นะครับผมตัวนี้นะครับ Heroic Season 8 นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ Heroic Season 10ขึ้นหลายซีซั่นมากเลยนะ ID นี้ 11 ก็มีนะครับผม ใช้ได้เลยนะครับ ID นี้ถือว่าสกอร์โอเคเลยนะครับโปรไฟล์ดีมากตัวนี้ นะครับผมรูปภาพไม่ได้มีอะไรมากเนาะกล่องดวงใจก็มีประมาณนี้ นะครับผม โอเค กระเป๋าสะพายนะครับผมมีประมาณนี้นะครับผม ก็หลักๆนะครับ ID นี้จะเป็นเสื้อนะเสื้อเยอะมากนะครับผมพวกชุด นะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเคร่มชูชีพนะครับผม มีให้เลือกเล่นนะครับแต่ว่าไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมตัวนี้ โอเคต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ 3,000 บาทนะครับแอร์บอร์ดประมาณนี้ นะครับผม ต่อไปเป็น skin อาวุธนะครับผมเป็น M4A1 ตัวนี้ Griffin นะครับผม Griffin Fury นะตัวนี้ M4A1 ตัวนี้ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ M4A1 ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้คือคุ้มมากๆนะครับ 3,000 บาทใครได้ไปนี่คือ โคตรคุ้มนะผมบอกเลย นะครับผม <laughs> ต่อไปนะครับผมพวก AK อะไรนี้ก็ตามวิดีโอนี้ต้องลองดูนะครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะประมาณนี้สกายไททันให้1กระบอกเนาะตัวนี้ นะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเคเนาะ VSS MP40 อะไรพวกนี้นะครับผม โอเค ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมไอดีนี้ นะครับผมก็มีประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ยานพาหนะ นะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเคท่าทางก็ไม่ได้มีอะไรเด่นมากมายเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับผม 3,000 บาทนะครับไอดีนี้ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับผมที่เพจ ZONE GAME นะครับผมบอกเลยว่ารีบกันไปซื้อนะครับเพราะว่าเพจเราลง ID กันแต่ละทีนี่คือออกกันไวมากนะครับผมลูกค้าเราค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ ช่วยกันอุดหนุนนะ ZONE GAME นะครับผมช่วงนี้ก็ โควิดเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็ โอเคประมาณนี้นะครับผมเราเลยเถิดกันมาเยอะแล้วนะครับผม 3,000 บาทนะครับไอดีนี้นะครับผมใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ที่ต่อไปครับสวัสดีครับ